ขอต้อนรับพี่บ่าวแดนสตอ กล้วย แสตมป์และน้องนุ้ยเสียงโศก รัชนกศรีโลพันธุ์กับการพูดคุยเรื่องใต้ๆที่คุณไม่เคยรู้ ติดตามได้วันนี้ในรายการมันเผือกเผาอุ่นทอมพร้อมแล้วจ้า
เธอรู้ไหม ใครเติมสิ่งที่ฉันขาด แล้วเธอรู้ไหม ใครตัดสิ่งที่ฉันเกิน
เธอรู้ไหมฉันอยู่กับใคร แล้วอยากให้นาฬิกาหยุดเดิน พอไม่ได้เจอ ก็กระวนกระวา
เธอรู้บ้างไหม
ย
ว่าใครที่ฉันห่วง ใครที่ฉันห่วงเวลามีคนเข้าใกล้
ใครที่ใจฉันอยากดูแล ใครที่ได้ใจฉันไปหมดใจ ไม่ไกลไม่ไกลหลับตาลืมตาก็เจอ
นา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 
นะ ทุกคำตอบคือเธอ นะ ทุกคำตอบคือเธอ
ใจบอกฉันเธอคือคนที่ใช่
เธอคือคนที่ใจหาเจอ
ใจฉันมีแค่เธอ
แค่เธอแค่เธอเท่านั้น
เอ๊ ต้อนรับอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีพี่กล้วย แสตมป์กับสวัสดีพี่รัชนกด้วย สวัสดีครับ ก่อนอื่นให้พี่ๆทั้งสองท่านนะครับทักทายแฟนๆรายการมันเผือกเผาสักนิดนึงครับผม
สวัสดีครับนะครับสวัสดีแฟนรายการมันเผือกเผาทุกๆท่านด้วยนะครับผมกล้วย แสตมป์ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ รัชนก ศรีโลพันธุ์ค่ะ
โอ้โห เพลงเมื่อสักครู่ครับคุณทอม บอกตรงๆเลยว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก
ใช่
เหมือนวัตถุดิบชั้นเลิศปรุงแต่งกายออกมาเป็นอาหารชั้นยอด
ทุกคำตอบคือเธอ
ใช่
เราเพิ่งอกหักมาพอฟังทีนี้ปั๊บเหมือนมีรักยังไงก็ไม่รู้
เหมือนมีความรักอยู่รอบๆตัว
ลืมอารมณ์อกหักไปเลย
โมเมนต์ที่พี่กล้วยกับพี่รัชนกสบตากันผมยังเขินแทนเลย โอ้โหโรแมนติกมากๆนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการโคจรกลับมาพบกันอีกเคยเจอกันแล้วในอัลบั้มพี่
ในอัลบั้มเดี่ยวชุดที่สามของพี่นกค่ะอัลบั้มฝากคำถามไปกับดาวตอนนั้นร้องเพลงหัวใจยังอุ่นดี
ครับ แล้วสุดท้ายได้โคจรกลับมาพบกันอีก
ครับผม
นะฮะเป็นยังไงบ้างฮะความรู้สึกคิดถึงกันไหม
ก็ก็พูดถึงว่าพอดีเราก็ อย่างที่บอกคือเสียงเราค่อนข้างจะ match กันแล้ว แล้วก็นะครับเราเป็นคนใต้ด้วย
ใช่
สีผิวด้วยนะคะ
กันด้วย เอ้
นะ
match กันทุกอย่าง สีผิวด้วยแล้วก็พอดีอ่ะอ่านะครับก็เป็นเพลงเกี่ยวกับให้กำลังใจคนที่มีความ
ค่ะ
อืม
รักอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
อันนี้
อืม
อืม
จริงๆพี่กล้วยเนี่ยเป็นพี่บ่าว แล้วนกเนี่ย
ใช่
อืม
เป็นน้อง
พี่บ่าวน้องสาวนะ
อ
สาวนะคะแต่
ครับ
ืม
ว่าเราสื่อสารเรื่องราวผลงานเพลงรัก
ใช่ครับ
นะคะ มอบให้กับทุกคนที่มีความรัก แล้วก็เที่ยวนี้เราร้องกันสี่เพลง
อืม
สี่เพลงด้วยกัน
อืม
เมื่อสักครู่อ่าเมื่อสักครู่ที่ร้องไปชื่อว่าทุกคำตอบคือเธอ
มีเพลงชื่ออะไรบ้างฮะ
ใช่ครับ
ครับ
เพลงนี้คือเป็นเพลงที่หลังจากที่เรารู้สึกว่าเราถูกใจกันและกันแล้ว
ครับ
อ่า
อืม
อ่าเราก็สารภาพรัก
ครับ
อืม
ครับ
ว่าทุกทุกคนที่ตามหาทุกคนที่ฉันห่วง ทุกคนที่ฉันคิดถึง ทุกคนที่มาช่วยเติมส่วนขาดส่วนหายไปสุดสรุปแล้วคือเป็นเธอ
อื
นะคะ ก็คือ
ม
อืม
สารภาพรักต่อกัน
ทุกคำตอบคือเธอใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
แล้วก็ ครับผม แล้วก็มีอีกเพลงก็คือแบบอ่าพอเรา สัญญากันแล้ว
อ่าหลังจากเรารักกันแล้ว
รักกันแล้วสัญญากันแล้ว
เราก็ตกปากรับคำ
อ่าว่าจะรักกันตลอดไปประมาณนี้
ต่อคำสัญญาว่าเราจะรักจะดูแลใจกัน
ครับ
นะคะเราก็
ก็จะมีชื่อเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า
ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของเราชื่อว่าต่อจากคำสัญญาเป็นหน้าที่ของการกระทำอ
อ่าใช่ครับผมครับ ใช่ครับ
อื
อืม
ม
ม
เพลงนี้นี่ก็ก็เป็นเพลงที่มีความพิเศษในเรื่องของดนตรีด้วย
ครับ
ครับ
นะคะ เพราะว่า เวลาร้องเพลงคู่เนี่ยเสียงผู้ชายกับเสียงผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหากันเรื่องของการปรับคีย์
คีย์อ่าใช่ครับ
ก็มีการตอนพี่กล้วยขึ้นมาก็จะหล่อๆคีย์พี่กล้วยพอ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
มาถึงท่อนพี่นกก็จะมีการปรับคีย์เพื่อให้ผู้หญิงร้องง่ายขึ้นและท้ายที่สุดเราจะกลับไปร้องพร้อมกันที่เป็นแบบอีกคีย์หนึ่ง
ใช่ครับผม
อ
ร้องแบบเสียงประสาน
ืม
ครับ อีกไม่นานได้ฟังแน่นอนครับเพลง
นี่อีกไม่นาน
โอ
นี้ครับผมครับ
ค่ะอีกไม่นาน
้นะครับเรียกว่าแต่ละเพลงเนี่ยมันมีความเชื่อมต่อกันนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วก็เหมือนเรื่องราว
ครับ
นะคะเมื่อสักครู่เราบอกว่าเราเราพบรักจริงแล้วก็มารับปากกันว่าเราจะรัก
อ่า
อืม
และดูแลกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีจริงๆย้อนกลับไปก็จะมีกรุณามาเป็นแฟนอัน
อืม
ใช่
มาเป็นแฟน
นี้เนี่ยคือเจอปุ๊บแล้วก็จีบปั๊บอันนี้พี่กล้วยจีบ
ใช่ใช่เพลงนี้เป็นเพลงเป็นเพลงเร็ว
เพลง
อืม
เพลงเร็ว
ปกติปกติ
สนุกสนาน
สนุกสนาน
นี่ผมไม่ค่อยร้องเพลงสนุกเท่าไหร่นะครับ
นั่นน่ะสิพี่ครับ
แต่แต่ว่าอ่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สนุกสนานมากๆนะครับ
ใช่
อืม
กรุณา มาเป็นแฟนนะครับ
จริงๆแล้วทั้งนกและพี่กล้วยเนี่ยโดยส่วนตัวก็ชอบเพลงสนุก
อืม
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าด้วยอาจจะน้ำเสียงพี่กล้วยกับนกจะเศร้าๆนะคะเวลาแฟนเพลงหรือว่าผู้ใหญ่มองก็เลยว่างั้นเราก็นำเสนอมาในรูปแบบของเพลงเศร้า
ครับ อืม
อ่าเพลงช้า
แต่ว่า
อืม
มากกว่า
เที่ยวนี้เนี่ยเขาบอกคนมีความรักจะซึ้งจะเศร้ากันอย่างเดียวก็ไม่ดีนะ
อ่าครับ
ครับ
มันเผื่อได้มีโยกมีเต้นบ้างเพลง
อืม
อืม
กรุณามาเป็นแฟน
ครับผม
เลยเป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกสนาน
อ๋อ สนุกสนานขึ้นมา
ครับ
ใช่ค่ะ
และอีกหนึ่งผลงานเพลง
อันนี้
ก็จะมี
หลังจากที่เริ่มใช้ชีวิตด้วยกันก็มีแง่มีงอนกันบ้างแล้ว
ใช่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 
อ่า
คนละเหตุ
คนละเหตุแต่ผลเดียวกัน
แต่ผลเดียวกัน
อืม
ก็คือ
นะครับ
พี่บ่าวนี่ทำแต่งานเลย
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีเวลามาดูแลเราก็เลยเอ๊ะพี่บ่าวดูเหมือนเปลี่ยนไปนะพี่บ่าวไม่เสมอต้นเสมอ
อืม
ใช่
ปลายเราก็เลยงอน
อืม
แต่คือทำทุกอย่างทั้งหมดที่ทำทุกอย่างก็คือทำเพราะความรักประมาณนั้นนะใช่
อ่า อืม เรางอนเพราะเรารักเขาและเขาก็ทำแต่งานก็เพื่ออ่าเพราะเขารักเราเหมือนกันอะไรอย่าง
เพราะเขารักเราอ่า ครับผมครับ
โอ้โหเรียกว่าฟังครบสี่เพลงเนี่ยมันเหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งเลย
นี้ค่ะ ใช่
เรื่องหนึ่งซีรีส์เลยทีเดียว
นะฮะ ใช่นะครับที่สำคัญเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าเราก็จะเห็นพี่กล้วยกับพี่รัชนกเนี่ย
ครับ
ร้องเพลงช้าๆเศร้าๆกันนี่เป็นอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่จะนำเสนอไปในแนวที่สนุกสนาน
ค่ะ
นะครับ แน่นอนเราได้ไปร้องกันในรายการแฟนจ๋าเมื่อประมาณสามวันที่แล้ว
ครับผม
ใช่ค่ะ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะสามวันที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ก็มีแฟนๆบอกว่าเออเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไม่ค่อย
อ่าใช่
อืม
ได้เห็นพี่กล้วยกับนกนำเสนอเพลงที่ เนื้อหาในเชิงบวก
ครับ
แล้วก็มีเพลงสนุกมีจังหวะแบบหยอกเย้ากันด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ อืม
ใช่เพราะปกติของผมนี่จะเป็นเพลงอกหักเยอะ
แฟนๆก็ชื่นชอบ
อกหัก
ใช่อืม
อ่าแต่ว่าเพลงชุดนี้เป็นเพลงให้กำลังใจเป็นเพลงความรักก็คือแบบจะได้พลิกแนวไปด้วยแหวกแนวไปด้วยประมาณนั้น
อืม
อืม
ครับผมครับ
หรือเผื่อมีใครแต่งงานนะคะสามารถเลือกสี่เพลงนี้ไปร้อง
ใช่ ครับ
พอมาพอมาฟังเพลงหวานมันก็ฟินไปอีกแบบ
ครับ
ใช
หนึ่ง
ครับผม่
พอฟังเพลงเศร้าๆก็จะจี๊ดถึงใจพอถ่ายไปนิดนึงตั้งแต่โปรเจกต์ครั้งนั้นมาถึงครั้งเนี้ยรู้สึกร้องคู่กันยังเขินกันอยู่ไหม
อืม
อืม
ไม่ไม่ไม่เขินนะครับเพราะว่า
ปกติพี่กล้วยกับนกเราเราเป็นเป็นเหมือนพี่น้องกันอยู่
คุยกันอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับผมครับ
แล้วเจอกันก็น้องปันปลื้อพี่ปันปลื้อนะคะก็เป็นแบบพี่น้อง
ใช่ใช่ครับผมเขาก็เลย
ถามถามทุกสุขกันอยู่แล้วค่ะ
ครับ
น้องปันปลื้อน้องน้องปันปลื้อพี่ปันปลื้อ
เออน้อง
ปันปรึปันปรึ
นี่มันแปลว่าอะไรครับ
เออ
ปันปรึ
เป็นยังไงบ้างสบายดี
เป็นยังไงบ้าง
เออ
ไหม
อ๋อเป็นคำทักทายอืม
สบายดีไหมครับเป็นภาษาใต้ภาษาใต้
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราแต่งหน้ากันอยู่สองพี่น้องท่านนี้พอมาปั๊บ
ภาษาใต้
ซาวด์แทร็กเลย
ในในห้องนั้นนะฮะ เหมือนอยู่ที่ภาคใต้เลย
<laughs> ครับ
ใช่
เป็นไงบังครือพี่เบ้าอย่างนั้นโอ้โห
รู้สึกว่าเห็นทะเลมาเลยเห็นกอ
ใช่
ใช่
มะพร้าวไหวโยกเลยใช่ไหมคะ
เปิดดิกชันนารีแทบไม่ทันเลยฟังไม่ทันกันเลยทีเดียว
ใช่
เดี๋ยวสงสัยต้องขึ้นซับไตเติลด้วย
ใช่ใช่เพราะว่า
ใช่
เออ
เพราะว่าภาษาใต้เป็นเป็นภาษาที่ว่าแรงเร็ว
แรง
ค่ะ
พูดพูดเร็ว
เร็ว
พูด
แล้วก็จะ
พูด
เร็วพูด
ฟังยาก
ไว
รัว
ได้นะครับ
ฟังยากครับผมครับ
พูดเร็วและพูดรัว
ใช่
ครับผม
เรื่องภาษาใต้เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันช่วงหน้า
อืม
ได้
ได้ครับ
นะฮะแต่ว่าช่วงนี้นะฮะเรามีช่วงที่สนุกสนานที่สุดในรายการของเราครับผม
อ่ะฮะ
กับช่วง มันจะเผือก
มันจะ
นี่ พี่รัชนกเคยมารายการเราแล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
ทราบว่าช่วงนี้เป็นช่วงยังไงนะฮะแต่อธิบายให้พี่กล้วยฟังนิดนึงนะครับ
อ่า
ครับผม
ช่วงนี้นะครับเราจะสร้างประเด็นขึ้นมาหนึ่งประเด็นให้คุณผู้ชมร่วมทายกันว่าจะเชื่ออุ่นหรือเชื่อทอมดีนะครับ
ฮะ
อืม
แน่นอนวันนี้พี่ทั้งคู่มานะครับเรา
ค่ะ
ครับ
ก็เอาเรื่องของพี่เป็นประเด็นดีกว่า
ครับผม
อืม
คำถามก็คือนะครับง่ายๆว่าเพลงใดที่พี่กล้วยกับพี่รัชนกนะครับอยากจะร้องร่วมกันเป็นภาษาใต้
อืม
อืม
ระหว่างเพลงที่ชื่อว่า
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
กับ
กับเพลง
กรุณาฟังให้จบ
อ่า
อ่า
เอ่อ ถ้าเป็นกรุณาฟังให้จบถ้าเป็นภาษาใต้ ตอนที่ท่านท่อนแรปอ่ะ
<laughs>
จะรู้เรื่องไหม
อ่า
เออ ใช่ไหม ซึ่งซึ่งแน่นอนไม่ว่าจะเลือกเพลงอะไรต้องแอบร้องให้เราฟังสักนิดหนึ่งด้วย
ไวนะ
อืม
ครับ
ท้ายรายการได้รู้แน่นอนพี่ต้องแอบคิดไว้ในใจ
อืม
ได้ครับ
อืม
แต่ตอนนี้ผมกับทอมต้องเลือกกันแล้วล่ะ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทรค่ะ
คุณเลือกขอใจเธอแลกเบอร์โทรเหรอเพราะว่าอะไร
ค่ะ เพราะว่าเวลาเป็นภาษาใต้ใช่ไหมมันก็อาจจะมีคำที่ยาก
อ่า อืม
เข้าไปใส่
อืม
อาจจะแปลง่ายในเพลงเพลงนี้แต่ถ้าเป็นกรุณาฟังให้จบมันมีท่อนแรป
อ่า
ยากนะคุณแรปเป็นใต้นะคุณ
คุณฟังดูมีเหตุผลแต่ว่าผมจะเลือกขอใจเธอแลกเบอร์โทร เพราะผมอยากเห็นพี่กล้วยกับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงเดียวกันแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะ
เลือกเพลงเดียวกันได้
อ้าวเพลงเดียวกันเหรอครับ
เพลงเดียวกันฮะเพลงเดียวกัน
ไงอ่ะ
เห็นไหม
อ่ะ
ผมบอกแล้วว่ารายการเราเป็นรายการตลก
คุณคุณอ่า ขอถามคุณผู้ชมว่าเมื่อสักครู่นี้หนูพูดไปเขาฟังไหมครับ
ตลกมุ่งไงตลกมุ่ง
ไม่ด้วยทอมพูดถึงทั้งสองเพลงไง
ใช่ผมเลือกอีกเพลงก็ได้ผมเลือกอ่าขอใจเธอแลกเบอร์โทร
อ่า
เดี๋ยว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 
อีกรอบอีกรอบ
เห็นไหมขยี้มันฮาวต้องขยี้
เหมือน เหมือนภาพเหมือนภาพกอกับ
อ่ะสรุปว่าคุณเลือกเพลง
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ผมเลือกอีกเพลงการุณาฟังให้จบ
อ่าขอเหตุผลคุณค่ะ
ผมอยากดูพี่กล้วยแรปเป็นใต้ๆอ่า
อืม ภาษาใต้บอกเลยว่า
ใช่
หนึ่งคือไว
ค่ะ
อืม
แล้วความหมายนี่คือแบบยากนะอย่างรถไฟสวนกันเนี่ยในก๊อก
อ่า
เออเขาบอกว่าอะไร
จะไปไหนคะอ๋อไปบางกอกเนี่ย
อ่า
อ๋อเออ
ย่อเหลือแค่เนี้ย
อืม
เนี่ยบางทีผ่านกันในก๊อกไง
อ๋อจะไปไหนไปบางกอก
จะไปไหนหัวโขกสะพานดังก๊อกไง
อืม ก็ว่าไปนั่นจะบ้าเหรอคุณเอาล่ะคุณผู้ชมคิดเห็นเชื่ออุ่นหรือเชื่อทอมนะครับผม
ใช่
ส่งคำตอบของคุณมาได้นะครับช่องทางเดิมเลย เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองตองเก้าตามนี้เลย
ใช่แล้วนะคะหรือจะเป็นแฟนเพจของเราก็ได้นะคะมันเผือกเผาค่ะ
ถูกต้องนะฮะลุ้นรับเสื้อเลยนะครับมันเผือกเผา Limited Edition ส่งให้ถึงบ้านเลย
ใช่แล้วนะฮะ
วันนี้พิเศษอยากได้ลายเซ็นพี่กล้วยพี่รัชนกเดี๋ยวเซ็นให้เลย
ครับผมครับ
ถูกต้องแล้วนะคะ
นะครับผม
เดี๋ยวอุ่นเซ็นให้
ใช่เดี๋ยวแอบเซ็นให้ไม่ใช่เลยครับ นะคะช่วงหน้าเราเราจะไม่คุยเรื่องงานเพลงกันแล้ว
อืม
ครับผม
คุยเรื่องส่วนตัวกันสักนิดหนึ่ง
เจาะลึกเลย
ได้ครับได้ครับ
ศิลปินที่มารายการเราเนี่ยไม่เกี่ยมกันออกไปหมดเลย นะฮะ
โอ้โหแต่พวกพี่เนี่ย
โดนเผาใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่มาอยู่แล้ว
นี่ปกติเราก็
อันนี้เรื่อง
เออ
ไม่มาแล้ว
ผิวสีน้ำผึ้ง
ปกติเราก็ดำมาอยู่แล้วนะ
จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวให้พี่กล้วยเนี่ยได้ถามพี่รัชนกเลยแต่ช่วงนี้ให้คุณผู้ชมได้พักสักครู่แล้วก็ให้พี่อูนได้ทำสติของตัวเองให้ดีกว่านี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับมันเผือกเผาครับ
ค่ะ